เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจยกมือประนมทุกท่านนะครับ ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในครั้งนี้ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนายกุมภาพิธีจริงผู้ใหญ่บ้านสัมพันธ์ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมขอ ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณท่านกุมภาพิธีจริง ผู้ใหญ่บ้านสัมพันธ์ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทศพหน้าหีบศพของนายบรรเจิด บุละครผู้วายชนในครั้งนี้เรียนเชิญครับ ในนามเจ้าภาพขอขอบคุณท่านสง่าเออมืดประธานสภาเทศบาลตำบลกังแอนที่ได้ให้เกียรติในการจุดธูปเคารพศพของผู้วายชนในครั้งนี้ สำหรับท่านที่นั่ง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญทุกท่านกล่าวคำสมาทานเบญจศีลพร้อมกันจามาทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยจาม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุมิทธาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินางวาคันธารัม วารสารัมมนังวาโพธาม รัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนารัมสมิงสมัยเยภัสโส ติอวิเคปโหติ วาปนตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปเตน ปนารูปิโนธัมมาอิเมธัม กุศล ปัน
ขอบูชาพระธรรม จิตใจน้อมนำ ขอถวายแก่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ในอนาคตกาลนี้เทอญ
ดานิธิผลกมลตรี มีลาภยศสรรเสริญเจริญยิ่ง ประสบสิ่งสุขเลิศประเสริฐศรี สุพรพิพัฒน์สวัสดี ปลอดราคีดังดวงจันทร์ในวันเพ็ญ คิดสิ่งใดขอได้สมดังมโนรส เกียรติปรากฏทางกายไร้ขีด ขอลุล่วงออกหลับและเยือกเย็น ขอจงเห็นพุทธธรรมสำราญเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุ กัง พาลังยัญญโกตากินาทินนาสังกัม สตานะโส อุปกามติโสยติตัมโมจายาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโส ปวันตุเตปวตุสัพพ